เราจะทำงานอะไรสักอย่าง อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ต้องถามว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องเจออุปสรรค เราจะต้องใช้ความอดทนแค่ไหนคะ ถึงจะสำเร็จ ในวันนี้ค่ะ Coach Enjoy ก็จะมานำเสนอนะคะ 5 เคล็ดลับค่ะ ที่จะทำให้คุณฝึกมีความอดทนได้มากขึ้น 5 เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ข้อ 1 ค่ะ คุณต้องรู้จักขอบคุณให้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณในสิ่งที่คุณต้องเจอในทุกๆวัน ขอบคุณตัวเองสำหรับพลังงานดีๆ ที่คุณมีในทุกๆเช้า มองโลกง่ายๆค่ะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอ ทำให้คุณมองโลกในแง่ดี เริ่มแรกเลยนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณไม่เครียดด้วยค่ะ คุณขอบคุณตัวเองได้แล้ว คุณก็จะขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณเจอ ขอบคุณคนอื่นรอบๆตัว ทำให้คุณมองโลกในแง่ดีขึ้น การขอบคุณเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ แล้วก็รู้ไหมคะว่ามันเพิ่มเสน่ห์ให้คุณ แล้วทำให้คุณเย็นลงได้ ฝึกความอดทนได้โดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ 2 ค่ะ ฝึกเป็นคนมีสติ โดยเฉพาะเวลาที่มันเร่งด่วนนะคะ แล้วก็จะต้องรีบเร่ง บางครั้งอาจจะต้องรีบตัดสินใจ โดยที่บางทีถ้าเราไม่มีสตินะคะ ไม่ตรวจสอบกระบวนการทุกอย่างให้ดี ความคิดเราก็ยังไม่เป็นระเบียบ ยังคงวุ่นวาย ยุ่งเหยิง สับสน ทำอะไรแล้วก็ตัดสินใจอะไรลงไปแบบไม่มีสติ บางครั้งนะคะ อาจจะทำให้โอกาสดีๆที่เข้ามาหลุดลอยไป หรือว่าบางสิ่งบางอย่างเสียหายได้จากการที่เราไม่มีสตินะคะ อันนี้คุณก็จะต้องอดทนให้มาก พยายามที่จะอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็มีสติกับทุกๆการกระทำให้มากที่สุดค่ะ ข้อ 3 ค่ะ รู้จักรอ การรอคอยบางครั้งคนบางคนจะไม่ชอบเลยค่ะ เพราะรู้สึกว่ามันเสียเวลา แต่คุณรู้ไหมคะว่า ถ้าคุณรอเป็น ก็คือว่าคุณเย็นลงได้ การรอคอยทำให้เราฝึกอดทนโดยที่เราก็รู้ค่ะว่าบางคนไม่ชอบเลยที่จะต้องมานั่งรอใคร แต่นั่นคือคุณกำลังฝึกฝนตัวเองในการที่เป็นคนอดทนและใจเย็นค่ะ การรอทำให้เรามีโอกาส แล้วก็ยังมีเวลาที่จะมีสติ แล้วก็มีเวลาที่จะคิด หรือว่าทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้ในระหว่างนั้น พยายามที่จะใจเย็นแล้วก็มองเห็นประโยชน์ของการรอว่าในทุกๆครั้งที่คุณจะต้องรอคอยใครสักคน หรือว่าอย่าใจร้อนในการที่จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเร่งรีบตลอดนะคะ การรอเนี่ยทำให้โอกาสที่มันจะมีปัญหาเข้ามาเนี่ยจะทำให้คุณสามารถที่จะมีโอกาสในการไตร่ตรองได้มากกว่า แล้วรู้ไหมคะว่าคนที่รอได้รอเป็นจะเป็นคนที่มีความสุขได้ง่ายกว่าจริงๆ เพราะว่าเราจะไม่คิดเล็กคิดน้อยค่ะ การรอคอยหมายถึงคุณยอม บางครั้งการยอม เป็นการฝึกความอดทน แล้วทำให้คุณได้สิ่งที่มากกว่านะคะ ข้อ 4 ค่ะ หัดยอมรับค่ะในทุกๆสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วคุณจะต้องเผชิญกับมัน ทุกๆอย่างในโลกนี้นะคะทำให้คุณสมหวังก็ได้ ผิดหวังก็ได้ แต่คุณจะต้องยอมรับค่ะว่าคุณไม่สามารถกำหนดทุกอย่างให้เป็นไปได้อย่างที่ใจคุณต้องการ ถ้าสมหวังคุณมีความสุข ถ้าผิดหวังคุณมีความทุกข์ แต่ว่าไม่ว่าทุกอย่างจะมีผลออกมายังไงนะคะ การอดทนก็คือคุณจะต้องยอมดึงใจให้เย็นลงได้ค่ะ เรื่องนี้จะเกี่ยวกันไหม มันทำให้คุณใจเย็น แล้วก็ทำให้คุณยังคงมองโลกในแง่ดีว่าไม่มีอะไรที่ทำให้เราสมหวังได้ทุกอย่าง คุณสมหวังได้ คุณก็ผิดหวังได้ เตรียมตัว เตรียมใจที่จะยอมรับ ฝึกความอดทนให้รับได้กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เจอค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ คุณต้องมีเป้าหมายในชีวิต เพราะอะไรรู้ไหมคะ ทุกอย่างที่เราจะทำ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายเลย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องยอมทำอะไรทุกๆอย่างอย่างที่พูดมาตั้งแต่ต้น แต่จริงๆแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเราอยากทำให้จุดหมายของเราสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราจะยอมได้ เราจะอดทนรอเป็น เราจะใจเย็นพอ เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เราจะได้มันยิ่งใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นการที่เราจะฝึกให้เรามีความอดทน นั่นก็เพราะว่าเป้าหมายของคุณใหญ่มากกว่าค่ะ ถ้าคิดแบบนี้ได้ทั้ง 5 ข้อเป็นเรื่องที่จะเป็นการทำให้คุณได้คิดถึงเรื่องของการอดทน รอคอย ใจเย็น ทัศนคติดี แค่นี้เองค่ะ มันทำให้คุณต้องเป็นคนที่อดทนทุกสิ่ง ใจเย็นขึ้นทุกอย่าง จำไว้ค่ะ ผลของการอดทนสวยงามเสมอ แล้วคนที่ทนรอได้มากกว่า คนนั้นชนะ ในทุกๆอย่างนะคะ ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจะบอกเราว่า ยิ่งร้อน ยิ่งยาก ยิ่งเย็น ยิ่งได้ ถ้าคิดว่าสิ่งที่บอกมาตรงนี้เป็นประโยชน์ก็เก็บไปใช้นะคะ Coach Enjoy Podcast เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ